พี่มิวยกมือเดียวเลย
พี่มิวแข็งแกร่งอยู่แล้ว
คนหลังคายกไม่ได้ค่ะ
พี่มิว
วันนี้กินอะไรมาเนี่ย
ได้ไหมคะ อ้าว ทำไม shot feel แรงจัง
แก้มแดงเลยยกแขนแม่
เมื่อวานขอแต่งงานยังไม่ได้คำตอบเลย
แต่งกับหนู
ไม่แต่งกับหนู
ไม่ให้ ไม่
แต่งกับหนูเดี๋ยวหนูขอเองขอเอง
ไม่
หนูเก็บสินสอดอยู่
ไม่ต้อง
เรื่องนี้เป็นแมว
อ่า
อะไรนะครับ ทานชานม
ชานมอร่อยไหม
เลี้ยงหนูไหม
อะไรนะ
เลี้ยงหนูไหม
อยากอยากได้สักแก้ว
คนอื่นซื้อให้
อ้าว พี่มิวพี่มิวเขตชุมชน
พี่มิวไม่รับเลย
พี่มิวพี่มิวเขตชุมชนปลดลดความหล่อค่ะเขตชุมชนปลดลดความหล่อ
เขตชุมชนปลดลดความหล่อเหรอครับต้องทำยังไงอ่ะ
อ้าวไม่รู้เลยอ่ะอยู่เฉยๆก็หล่อแล้ว
ไอ พี่มิวคะ หนูถ่ายคลิปมาชัดมากเลยขอเบอร์ได้ไหม เอา
กำลัง
เอา
กำลังงงอยู่ว่าเกี่ยวกันยังไง เกี่ยวกันยังไงหรอ
ก็ ชัดๆเบอร์เบอร์ไงคะ
อ๋อ
อ๋อ
โอ้ยตามไม่ทัน ทำไมครับ
หล่อลื่น พี่มิว
ก็ไม่โฟกัสอะไรเนี่ย
เพราะความชัดมันอยู่ที่เธอ
อันนี้เตรียมมากี่ใบอะ
แต่ละ
หนูเตรียมมาเป็นปึกอะ
พี่มิวพี่มิว พี่มิวขา
ครับ
พี่มิวขี้เมาหรือขี้เมาคะ
น้องน่ารักจังเลย กี่ขวบแล้ว ยี่สิบขวบเหรอ
แล้วพี่มิวกี่ขวบแล้วคะ
ห้าขวบเหรอ
ห้าขวบพี่ห้าขวบ
พี่มิวขี้เมาหรือขี้เมาคะ
พี่เมาแล้วกัน เด็กเยอะ
กี่แก้วคะกี่แก้ว
มิวเก้าแก้ว
พี่เมาพี่เมา
ตำนานตำนาน
สวัสดี
เป็นกลมเลย
พี่มิวเสื้อสวยจังเลย
ขอบคุณครับ
ขอค่ะ
แต่พี่มิวหล่อนะ
อยากดูเหมือนกัน ไม่รู้จะ
ออนเมื่อไหร่คะ
ไม่รู้เหมือนกันไม่อยากอยากให้ออนแบบ ในวงการปีแล้วกันนะ เดี๋ยวมันเร็วไป ดูดูรักร้ายก่อนแล้วกัน ดูรักร้ายกับนี่ก่อนแล้วกันเหลือมีอย่างเอกก่อน
ได้เลย
รอดูแล้ว
เดี๋ยวมันจะชนกันเยอะไป คือไม่แขนหรือว่า คือพาดบนไหล่คนหนึ่งแล้ว โอเคสวัสดีครับ
ได้ค่ะ
ช็อตแรงด้วยนะประเด็น
ช็อตแล้วไม่เข้าใจ
คุณพาเล่นก่อน อืมแกเล่นก่อนก็ได้ ยังจะใครจะเล่นก่อน แกเล่นก่อนก็ได้
จิ้มแก้มด้วยอ่ะ
เป็นของหนู เล่นก่อนใช่ไหม น่ารักมากเลย เขาจะเดิน
ขอบคุณค่ะ
มินมินเล่นเลยมิน มินมิน มิน
ขอเจริญเจริญนะครับ จะได้คำอวยพรใหม่แล้ว เดือนสาม เลี่ยงมีนา แต่เธอสบตาเรียกว่า
มีมีใจ
มี
พูดเถอะ โอ้โห มีบุรี
มีบุรี
ไม่มี
พี่มิวขอท่าโพสปังๆหน่อยค่ะ
ถ้าพูดได้นะครับ
ท่าโพสปัง
ตั้ง
โอ้โห ได้เหรอ แบบนี้ก็ได้เหรอพี่มิวแบบนี้ก็ได้เหรอ
อะไรว่าปังปัง
พี่มิว พี่มิวค่ะ
คน ทุกคนเคยเห็นลิลลี่ทำท่าแบบปังๆไหม เวลาเวลาลิลลี่เมาลิลลี่ เวลาลิลลี่แบบจะพูดแบบ
หืม
เวลาเกิดเรื่องอะไรแล้วปังปังปัง
ยังจะฉัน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 จะพูด
เขาจะชอบใช้คำว่าตุ้ม
ๆอะไรนะคะ
ไม่ฉันฉันพูดไปแล้ว
ตุ้ม
ตู้ม
วันนี้มันโคตรดีเลยตุ้ม
ใช่
อ๋อ
เวลาเล่าเล่าอย่างนี้เลยนี่มีมันเจ๋งมากตุ้ม รีใจเย็นปวดคอ เห็นแล้วปวดคอ
Energy ได้มากเวลาเมาพี่มิว
อย่าไปฟ้องมิลอย่าไปฟ้องมิลลี่
เดี๋ยวทักลิลลี่เลยค่ะ
อะไรอ่ะ ผักใหม่ที่จะนิดใหม่ที่จะล้าง
ตัวหนังสือหนูมันอ่านยากขนาดนั้นเลยเหรอพี่มิว
ตาไม่ค่อยดี แสงก็ไม่มี
เข้าด้อมมาเพราะความหล่อแต่หนูอยู่ต่อเพราะพี่มิวแปลก
ใช่
อุตส่าห์ขายหล่อแล้วเนี่ย
หล่อค่ะหล่อ
หล่อแต่แปลกค่ะชอบค่ะ
ขอหวยหน่อยค่ะ
ขออะไรนะครับ อะไรนะครับ
ปักจู
ผมจะดีว่าขอทิชชู่หน่อย
ได้ยินแบบนั้นได้ยังไงก่อน
โอ้ย
พี่มิว love you so much love you so much
ไม่ต้องทำ นี่คืออะไรอ่ะ
อันนี้คือ love you so much
ใช่เหรอ มันอีฟเปล่า
ใช่ มันเป็นภาษาใช
ภาษามือใช่ไหม่ ภาษามือจำได้
love อุ้ยจำได้ด้วยอ่ะ
หนูทำ
ตอนนั้นใครทำให้ดูอ่ะ
love you so much นะ
น่ารัก
เอออยากกินอะไรกันน่ะ
หมูกระทะ
ชนแก้ว
ชาบู ชนแก้ว ชนแก้ว ชนแก้ว
อยากชนแก้ว
วันนั้นติดถ่ายละคร
พี่มิวไลฟ์ไลฟ์กินกับพวกหนูได้นะ
เดี๋ยวจะส่งมาม่าไปแล้วกัน
<laughs>
ให้มาม่าเป็นเด็กเอ็น
อยากกินบิงซู
กินบิงซูเหรอ
อยากกินไอติมอยากกินทุกอย่าง
จะกินก๋วยเตี๋ยวเรือ
ก๋วยเตี๋ยวเรือ
อยากชนแก้วค่ะ
เออก๋วยเตี๋ยวเรือก็น่าสนใจ
<laughs> มีแคบหมูด้วยนะพี่มิว ใช่
เห็นข่าวหนังประกอบน่ากลัวจังเลย
อ๋ออ๋อ พี่มิวกินหรือเปล่า
ไม่ได้ช่วงนี้หลับลึกตลอดเลยไม่ค่อยฝันเลย
เหนื่อยงานใช่ไหม
กลับไปแล้วหลับ
งวด
ตีไม่ถูกเลย
งวดนี้ถูกแน่
อะไรสโลว์
ถูกกิน
ๆ ได้ค่ะ
เป็นปาร์ตี้กันทุกคนก็หรอ
โอ้ย
หนูรับไว้ได้โอ้ย มามาหนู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 รับไว้เอง โอ้ย ช่อดอกไม้งานแต่งของเราใช่ไหม
ไม่ใช่
อ้าว
เท่
เอ้ย
ไม่ได้ดึงมันตึงเอง
อ่า อื
โอ
ม เอ้อ
ย โอ้ ย
โอ้ย
มันไปจบท่านั้นได้ยังไงก่อน บอกแล้วพี่มิวอ่ะแปลก
เอา
แปลกแต่รักนะคะ
ปักตาแดง
เอา
อ่ะ
ฮะ
ทำไม
อันนี้คือสองวันนี้มีสองใช่ไหม
เอ้ยน่ารัก พี่มิวยังจำท่าเต้น L O V E อยู่ได้ไหมคะ
เป็นยังไง
อยากได้ท่าใส่ก้นน่ะใส่ก้น
ชูก้าชูก้าลูนโมเอโมเอบีนเพียง
ตอนเด็กจอมดูแม่มดน้อยโดเรมี
พี่มิวอยากได้ตะเกียงวิเศษ
เคยได้ยินแต่ผมมันลึกจึ๊กกรีอะไร
ตะเกียงวิเศษอ่ะเพียงเพียงเพียง
<laughs>
เพียงเพียงเพียง
ยังพิเศษ
พี่มิวไม่เล่น TikTok ใช่ไหม
ไม่ได้ดูเลยอ่ะ
โอ้โห
ต้องคานแล้วล่ะ
ตอนนั้นก็อูแวะอูแวะอยู่ ไม่รู้เอาพูดได้พูดได้แล้วนะ
พี่มิววันที่สิบเจ็ดเล่นสวนสนุกกันไหมคะ
ทำไมครับ
อ้าว
สิบเจ็ดสิบเจ็ดส่วนส่วนสนุกไง
ไปเล่นเครื่องเล่นกันไหม
อะไรอ่ะ
เอา งานเปรี้ยวปาก
ป่าเขาจัดที่สวนสนุกเหรอ
ใช
สวนส่ยามค่ะ
ชวนพี่เต๋อเลย ไม่สวน ไปลำมันมีลำวงด้วยเหรอ
ลำสวยจังเลย
จอมสอนเยอะเขาทำให้ดูบ่อย
อ๋อ
อ๋อ
ตอนกลางคืน
หน้าห้องน้ำ
แต่แกงพี่โจ๊ก
ต้องยกเครดิตให้พี่จอมนะเนี่ย
น่ารัก
น่ารักที่สุด น่ารักที่หนึ่ง เอ้ย
หน้าเหมือนแฟนหนูเลย
เออ
หน้าเหมือน
หน้าเหมือนแฟนหนูเลย
ไม่เห็นด้วย
อันนี้ อันนี้ไม่เห็นด้วยอ่ะ
ถ่ายรูปกัน
เย่
เย
เย้่ พี่มิว พี่มิวตะคริวกินยัง
เย้
มิวสุภสิทธิ์ มิวสุภสิทธิ์มิวสุภสิทธิ์ เย้ อ้า พี่มิวแลบลิ้นทำไม
ปวดหลังไหมคะ
ตะคริวกินหรือเปล่า
ขอบคุณนะครับผม
บ๊ายบายนะ
พี่มิวฝันดีนะคะ
พี่มิวดีใจที่ได้เจอนะ
พี่มิวฝันแล้วมาบอกเลขด้วยนะคะ
ดีใจที่ได้เจอนะ
ดีใจเหมือนกัน รอดูรักลายนะครับ
รักพี่มิวนะ
รักที่สุด
เอาหัวใจหนูไปเลย
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
รักนะ
ฝากเชียร์บังเฮาด้วยนะ
ได้เลย บ๊ายบาย
รักนะคะ
โอเค โอเค
พี่มิว พี่มิว